น้องนำโชคน้อยมาขอกินอีกแล้วจ้า วันนี้ให้เมล็ดแอลมอนด์น้องนะคะ ทุกคนดูสิ น่ารักนะคะ นางจะมาขอกินแบบนี้ประจำนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ ทุกคน นางนะคะ ทุกคนจะมาขโมยถุงเมล็ดแอลมอนด์นางน้อยบ้านสวนเป็นถุงเลยนะคะ ร้ายกาจจริงๆ ตัดฉากมาที่นกปลอดหน้านวลนะคะ ทุกคนนะคะ สองตัวนี้นะคะ คือน่ารักมากๆ มีการหวงกล้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย นางน้อยบ้านสวนเลี้ยงจนอ้วนตุ๊กปุ๊กทุกตัวเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปชมน้องกระรอกนะคะ วันนี้นางน้อยบ้านสวนดุนางนะคะ เพราะว่านางอะมาแอบขโมยถุงเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลยค่ะ เอาไปให้พี่น้องลูกหลานของนางนะคะ ตามป่าแถวเนี่ยค่ะ แถวหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ทุกคน มีนกปลอดหน้านวลนะคะ หางจะเหลืองๆนะคะ แล้วก็ นางน้อยบ้านสวนเลี้ยงจนอ้วนค่ะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ มันมืดแล้ว เรายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ ลอกมาขโมยอะไรฮึ ลอกมาขโมยอะไร ลอกมาขโมย เมล็ดแอลมอนด์ใช่ไหม ยกไปเป็นถุงเลย เราอะ เราหดอ้ว อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย ดื้อมาก ค่ำคืน ฝนตกแล้วยังไม่ยอมกลับ แถมมาขโมยเมล็ดแอลมอนด์เป็นถุงอีก มืดแล้วฟ้าร้องฝนตก ฝนมาแล้วลอก ฝนมาแล้ว กลับบ้าน มายกเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลยนะเราอะ ร้ายกาจ ฝนกลับมาแล้วจ้ะพี่น้องละ พูดนะฝนฝ่ามาละ ฝนมืดมาแล้ว น้องลอกยังมากินอีกนะ น้องลอกยังมากินท่ามกลางสายฝนกำลังจะมา หืม ฟ้าก็แผลบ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 อย่างเงี้ยหืม มาเอาเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลย มันไม่ยอมเข้าบ้านอีกมันมากินอีก ใช่ไหม อืม เอ้ย ใช่ไหมลอกดูดิ เปิดไฟให้นางก่อนนะคะทุกคน ฝนฟ้าก็มาแล้ว มืดตื้อเลย เปิดไฟให้น้องลอกแล้วค่ะ นี่ เปิดไฟให้นางละ ถ้ามืดยังมากินอีกนะ อู้ฟ้าร้อง ลอกเอามาลอกเอาเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลยจ้ะ ไม่รู้นางเอาไปให้ใคร นางเอาไปให้ลูกให้เมียนางแน่ๆเลยใช่ไหม หืม ลอก ใช่ไหม นางเข้ามาในห้องนะครับ ลงไปทำกับข้าวด้านล่างนางก็เข้ามาในห้องเอาถุงเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลยอะ นางตัวใหญ่นะคะทุกคนตัวใหญ่แข็งแรงนะ คาบเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงได้นี่เนี่ยเก่งเวอร์ จะไปหาลูกหาเมียไหมหึหึดื้อนะเราเนี่ย กลับบ้านยัง กลับบ้านยังหึ คาบเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลย ฟ้ามาแล้วฟ้าแป๊บๆมาแล้วฝนก็จะตก กลับบ้านลอกกลับบ้านไป กลับบ้านไปหาลูกหาเมียนะ กลับบ้านไปหาลูกหาเมียนะ เปิดไฟให้นางแล้ว ไปละ ไปละ ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะทุกคนฝนก็มานู่น ฝนมาละ บอกน้องลอกกลับบ้านละนู่น น้องลอกอยู่นู่นละ ฝนก็มา ฟ้าก็แผลบๆลอกกลับบ้านได้แล้ว ไปละ ฝนก็กำลังมาค่ะนะมืดฟ้ามัวดินมาเลย น้องลอกยังมาขอกินถั่วอีกนะคะทุกคน นาง ยกเมล็ดอัลมอนด์ไปเป็นถุงเลยค่ะแล้วนางก็ยังมาเฝ้าอีกนะคะทุกคนดูดิ ฟ้ามาแล้วฝนมาแล้ว มืดตื้อๆเลยค่ะทุกคนดู มืดตื้อๆเลย น้องลอกก็กลับบ้านละนี่ค่ะ ฝนมาละน้องลอกก็คงจะกลับบ้านไต่สายไฟไปแล้วค่ะ